เมื่อคลิปที่แล้วเราได้ตะลุยไปใน 2-1 ใน rank Grandmaster และในวันนี้นะครับผมก็จะมาตะลุยใน Grandmaster 1-4 ตามคำสัญญาคลิปที่แล้วเลยนะครับ แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่ไลค์ไม่ถึงตามที่กำหนดเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับพี่ก็จะมากับไอแฮกเหมือนเดิมนะครับ เราจะตะลุยไปใน 2 vs 4 ใน Grandmaster นะครับผมทั้งหมดแต้ม 15,857 แต้มนะตอนนี้เลยนะครับ แน่นอนครับผมก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับ เราก็ต้องมาเช็คกิจกรรมกันบ้างดีกว่าครับผมเปิดมาด้วยกิจกรรมตามกลับมานะครับ ซึ่งตอนนี้พี่ใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มากดรับไหมครับ ซึ่งกล่องที่อยู่ต่อหน้าผมทั้งหมด 16 กล่องตอนนี้นะครับ มีโอกาสได้ 19,999 เพชรนะครับ ซึ่งแต่ตอนนี้เรามี 15,000 แล้วนะครับ มาดูซิว่าตั้งแต่ผมเล่น Free Fire มาเนี่ยผมไม่เคยได้ของดีแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ มาเลยเปิดครั้งเดียว 16 กล่องรวดเดียวให้มันรู้ไปเลย อาบ นี่ไง ก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะครับ พอดีเบื่อของฟรีแล้วนะครับ เราก็จะมาจับต่อที่สายเติมกันเลยดีกว่าครับผม ซึ่งจะเป็นไปอะไรไม่ได้นะครับ นอกจาก pre-order ขั้นสูงนะครับ มาครับกดเลื่อนขั้นไปเลยครับ ใช้งบที่ประหยัดที่สุดเลยละกันครับ ยังไงเนี่ยผมก็ไม่รีบ กิจกรรมต่อมาก็คือเป็นกิจกรรมเหมาตู้อีกแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ชุดผู้หญิงไม่ใช่ธีมของพี่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะขอผ่านกิจกรรมนี้ไปแต่โดยดีนะครับ และนี่เป็นกิจกรรมที่ผมไม่สามารถพลาดได้เด็ดขาดนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมฟลิปการ์ดฟาดฟันเพลิงเดือดโอ้โหแค่ชื่อนี่ก็กินขาดแล้วนะครับ แต่ที่ทีเด็ดก็คือผมอยากได้ไอซ์วอลใหม่นะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมก็ไปแอบสุ่มมานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็สุ่มเจอแล้ว ที่เหลือก็แค่แบบว่าเปิดการ์ดเอาเท่านั้นนะครับ มาครับผมกล่องแรกมาเลยฮะ กล่อง M4 กล่องที่ 2 ตาม step ครับผม มันต้องเหมาอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ ice wall ใหม่มาแล้วนะครับ นี่อย่างเฟี้ยวอะครับ ทุกคนเน้นออกในโทนสีม่วงแล้วก็โคตรเท่เลยนะครับ มาไหนๆก็ถึงเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา ไต่ rank 2 vs 4 กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม 6 นาทีนะครับ มีโอกาสเจอตึง 100% มานับ 1 ถึง 3 โดดนะ 3 โอเค โดดละ
เอ้า พี่ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงลงนี่ไง
โอ้ตัวตึง
ท่าตกปลา เฮ้ย มาดิอุ้ย4ตัวเลยเหรอ อ๋อลืมกด 2 4 กด 2 4
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วเจอต้นเกมอย่างนี้ โอกาสแรงลบสูงมากนะครับ ทุกคนตอนนี้เฮ้ยมันเพิ่งลง
สี่ตัวเลยนะพี่เราผมมานึง
โอ๊ย
เออ
มันเปิดพี่ ปืนมาแล้วโคตรแรง
อุ้ยปืน
ไปหนึ่งพี่แอบอยู่น้อง พี่ไปแล้วพี่มาแล้วโอ้ยปืนโคตรแรงแฮก เข้ามาทำไมครับ ล่วงไปอีกหนึ่ง
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ล้มหนึ่งเอาเหลือสองเหลือสองเหลือสอง สวัสดีจ้าไปไหนครับสวัสดีครับไปไหนครับ
เดี๋ยวมาช่วย
มึงตะกี้ยังห้าวอยู่เลยมึงตะกี้ยังห้าวอยู่เลย
เออ
เมื่อกี้ยังห้าวอยู่เลยครับ
ทีนี้ตัวแบกอ่ะพี่ตัดแต้มมัน
มันไปไหนไปไหนไม่บอกอะครับน้อง
หน้าผม <laughs> คอนเทนเนอร์พี่คอนเทนเนอร์
บอกหน่อยก็ดีเถอะนะ กูไม่รู้กูวิ่งไปนี่กูหัวแตกนะเนี่ยมันออกไปไหนละมันไปได้ไม่ไกลหรอกมั้งพี่ว่า เฮ้ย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  ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เข้าหัวเข้าหัวมา
mark อะไรวะนั่นโอ้ยยังไกลเลย
โอ้ยมีโดพี่ ถอยไป
ไปเถอะ <laughs> สู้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 
อุ้ยช่วยได้พี่ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้หลังกล้อง
โอ้ยมันยืนมันยืนมันยืน
นี่
น็อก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 
เออ
เรียบร้อยไปดิ
คือผู้หญิงอะไรอะ
เสร็จไปอีกหนึ่งครับ
เออ
มันเล่นปืนดีมากเลยอะเกมนี้ดูดิโอ้ย8 เหรียญไม่อยากจะโม้ ไหนเอ่ยเอา M4 มาอัพเล่นหน่อยได้ไหม
อ๋อนี่ไงสุอีผู้หญิงพี่นี่ M4 นี่นะนี่
อ๋อสวยสวย เฮ้ยลงมาแล้วได้ของดีเว้ยเกมนี้ต้องแชมป์แล้วอ่ะซึ่งต่างจากคลิปที่แล้วที่แบบว่าพี่ลงไปแล้วพี่ตายอ่ะ
ใช่เหรอ
<laughs> เออใช่แก้แต้มรัวๆเลยวันนั้นนะ
<laughs>
<laughs> ใช่ใช่ใช่ทำไมรู้สึกว่าวิ่งช้าจังวะ
เฮ้ยเคลียร์เนี่ย
เอายิงไม่ออก
พี่ยิงหลังมัน
เอ้ยแตกไปอีก
เออ
<laughs> หลอนๆน่ะเมื่อกี้กดยิงแต่กระสุนไม่ออกปีศาจจะได้ตื่นจากขุมนรกสักทีครับทุกคนมาแล้วจ้า บอกเลยว่าได้ M4 เมื่อไหร่เสี่ยวทั้งซอยแน่นอนเมื่อกี้ตี้นั้นก็โดนเราตัดไปใช่ไหมหรือว่าคนละตี้กันนะเมื่อกี้
ไม่แน่ใจว่ะพี่
พี่รู้สึกว่าน่าจะคนละตี้กันนะเฮ้ยเจอคน
ไหนอะ
โคตรแรงมี M4 ด้วยเอ็ก วาดอวาดอวาดอสองตัวสองตัวสองตัว มาด่วนด่วนมาด่วนด่วน สวัสดีครับวัยรุ่น Free Fire สวัสดีครับ
เอาไปพี่
ไหนเอ่ยงัดหัวชนเดี๋ยวใจเย็นไม่มีไอ้วอ
มันจุ๊บมันจุ๊บพี่มันจุ๊บ
เข้าบ้านเข้าบ้านหนึ่งเข้าบ้านหนึ่งเข้าบ้านหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
มันเปิดโคโดไปแล้วหนึ่งตัวนะ
มันจะตายพี่
พันยาพันยาพันยา
เฮ้ยพี่เฮ้ยหลังเข้า
กูเพ่นแล้วกูเพ่นแล้วกูเพ่นแล้วกูไม่อยู่
เฮ้ยหลังเข้า
28 คน เหลือ5 เหรียญ 5 เหรียญ
วิ่ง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 
วิ่งอยู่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  ไม่ แรงแรงแรงจะลบแรงจะลบบันไล่ปะบันไล่ปะ โอเคโอเคโชคดีโชคดี
มันน่าจะฟา
สวัสดีครับ
เออ
ตอนนี้อยากได้ซองควงมากๆเลยตอนเนี้ยทำไมเราไม่เจอไอ้วอลวะเนี่ยเดี๋ยวดูเหรียญก่อน
ผมไม่มีพอเหมือนกันเมื่อกี้ตาย
โอเคครับตอนนี้ฟาร์มเหรียญไปก่อน เฮ้ยเจอคนเจอคนแท็ก
อะไรพี่อะไรเดี๋ยวผมฟังแทน
ไอ้นี่ตึงไอ้นี่ตึงไอ้นี่ตึง ข้างเข้าข้างเข้าข้างเข้า
โดนแล้วโดนแล้ว
โดนของจริงโดนจริงโดนจริงเอาดึงเล่นเชิงก่อนเล่นเชิงก่อนผมมาดิครับผมมาครับผมมาครับผมมา เฮ้ยผมมาละ อุ้ย มันน่ารำคาญมากเว้ย VS ไม่อยากวัดเลย <laughs> พี่โดนตัดเลือดมาน้อง แป๊บนึงแป๊บนึง มุมนี้น่าจะได้เป็นมุมหากินที่ดีที่สุด โอ้ยมันเห็นโอ้โหมันติดเฮียอะไรครับเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรดินน้ำมันเลยโอ้โห
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นตั้งสติ
โอ้เกินอ่ะโอ้เกมดินน้ำมันอ่ะทุกคนไม่ไหวเลย เนี่ยดูนะมันก็จะมีแบบพวกมาแอคนั่นแหละเดี๋ยวนะนิดหน่อยก็จะเอาดูนั่นนะ นั่นไง <laughs> กูเลยอยากชอบเลยว่ะได้เลยตีนี้โอ้โห ถ้าไม่ติดว่าเป็นเกมดินน้ำมันนะครับพี่รอดแล้วนะครับทุกคน ดีมากครับผมเกมนี้ไม่มีตัว อุ้ยเหรียญ เป็นอะไรที่เยอะ
เยอะเหรอพี่
เยอะจริงๆแฮกเยอะมาก อุ้ยได้มา5เหรียญแล้วว่ะไอ้4เหรียญ
พี่คนลงคนลงคนลงคน
ไปดิเปิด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 รออะไรล่ะครับ
มันจะตายพี่
อ ยู่ข้างหน้าล่ะจ้า มีคนวิ่งลงมา น็อกหนึ่ง
เยอะเยอะเยอะ
น็อกสอง
สอง
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
หลังมา VS พี่ไอตัวนี้เปล่าวะกระต่ายบันนี่
ตรงไหนตรงไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ระเบิดพี่ VS อยู่ในข้างในบ้าน
โอ้ยโดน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 กูโดนกูโดน ไม่ไหวแล้ววะอีกระตาย มันวางกับระเบิดมันโคตรเหลี่ยมเลยแฮก
เข้าหัวพี่เข้าหัว
โหมันมีล่อ เรียบร้อยครับหัวแตก ของฟูครับของฟู
ของผม เอาพี่เอา
<laughs> อะไร
อ๋อนึกว่าพี่ขโมยปืนผม
<laughs> บ้าเปล่าพี่จะขโมยปืนเองได้ไง
พี่ดูศพพวกมันดิมันอยู่นอกหมอกอ่ะโอ้เก็บยังไงเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่มีเลือดเยอะอยู่มีเลือดเยอะอยู่ อุ้ยยา
อ๋อ พี่เป็นคนจริง
โห รวยอะครับเกมนี้
ไหนวะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้กางเกงขาวๆเนี่ยนี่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 ไอ้นี่
เฮ้ย
ไอ้แฮกไอ้นี่แหละมาเต้นใส่กู
ล้มล้ม
เข้าหัวเข้าหัวเข้าหัวโดนไป100
อ๋อพี่
ไม่แตกไอ้เหี้ยเกมกาก
ล้ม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 
กูล้มกูล้ม
นี่นะ
บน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 เข้าหัวแล้วแต่ชุบกูก่อนชุบกูก่อน <laughs>
ไปพี่ได้อยู่ได้อยู่
ตึงตึง สวยสวยสวยไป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 เผื่อมันระเบิดมา
เต้นใส่มันพี่ ล้ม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 
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวตัวเดียว เต้นใส่มันพี่เต้นใส่มันเต้นใส่มัน
ข้างล่าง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  เต้นเต้นมาเต้นเต้นก่อน
เต้นพี่เต้นเต้นเดี๋ยวผมดูให้พี่เต้นเลย
อย่าก็ต้อง เต้นก่อนเต้นก่อน ไอ้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงพันยาก่อนพันยาก่อนพันยาก่อน ไอ้ สวัสดีครับ
เข้าหัวเข้าหัว
ไปหนึ่ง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 โอ้ยหลังเข้านะเมื่อกี้น่ะ พี่ได้แบบ ไอ้วอลมั่วไปหมดเลย ไหนพวกแอคเก่งๆไม่เห็นเก่งเหมือนปากเลย
เฮ้ย
บนบ้าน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 แฮก
อยู่ไหนวะ
แฮกน้อง
บ้านแอลเหรอพี่
ใช่ใช่ใช่มันอยู่หน้าต่าง บ้านเหลืองไหนวะเองบอกว่าบ้านเหลือง
หน้าพี่อ่ะเมื่อกี้ตัวผู้หญิงอ่ะวิ่งเข้าไป แล้วก็เสาไฟ
อ๋อหมอล็อก ดีครับดีครับ เขาตั้งไอ้ไว้ผมด้วย ขอบคุณครับอยากจะบอกว่าทีหลังไม่ต้อง
เดี๋ยวพี่เจ็บ
มันขึ้นบ้าน L ใช่ไหม
ใช่พี่บ้าน L ตรง mark เดี๋ยวผมดูหลังมาให้
ได้เลยครับได้เวลาบอกลากันตรงนี้แหละโอ้โหไหวพริบดีซะด้วย พอครับพอครับพอแค่นั้นพอพอครับนัดเดียวพอเต้นไก่ด้วยนี่ไงเต้นไก่ด้วยนี่แอคหน่อยแอคหน่อยขอคืนแล้วกันไอ้นี่ก็ถือว่าหอมปากหอมคอขอตัวท้าย
เจ็บพี่เจ็บเติมมันพี่
ไฮไลท์
สุดท้าย
เป้งยัง
บนป้อมพี่บนป้อมบนป้อม
ได้พี่เอาเอง
เติมมัน
ดีครับ
อ้าว
ไม่กลัว โอ้ย
ไม่ ผมไม่มีระเบิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามาโดดลงมา
เอาต้องแฟนตัวเอง
เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ได้ตายไปแล้ว มาว่าแฮกได้6คิวว่ะสู้ๆนั้นมาไอแฮกต้องแชมป์ไม่งั้นภารกิจพี่จะไม่สำเร็จ มาแล้ว เรียบร้อยไปครับ 2-4 ก็ยังไหวอะครับทุกคนไม่ถือว่ากากนะ เอาค้าง อะไรอะ เอาละครับสำหรับกิจกรรมสุดท้ายนะครับสำหรับกิจกรรมสุดท้ายเนี่ยใครที่ยังไม่ได้นะครับก็อย่าลืมฝากไปสุ่มด้วยนะครับกับ skin ปืนลูกโม่ที่มาใหม่นะตอนนี้เลยนะครับเอาละครับทุกคนหวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้กันนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
On track, now we going way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we going way up. Now we going way up. Now we going on track.